สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot นะครับ และวันนี้อยู่กับคลิปสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครับ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ และสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ถัดไปมีอะไรบ้างฮะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปสรุปข่าวในวงการเกม NFT เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT เนาะ เริ่มต้นที่เกมแรกครับ Eizper Chain เกมจาก chain ของ Solana ฮะ ซึ่งตัวนี้จะออกตัว beta ครับ ให้คุณสามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ เพิ่มเติมเป็นเวอร์ชันอัปเดตนะ ในวันที่ 25 มีนาคมนี้ครับ และตอนนี้เขามีกิจกรรมในการแจกนะฮะ Whitelist Giveaway เนาะสำหรับใครที่เล่นในเฟส Alpha ที่เขาเปิดให้เล่นณปัจจุบันนี้ครับ แคปภาพของคุณฮะไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งทาง Twitter IG Facebook หรืออะไรก็ได้ครับ และ #Eizper Whitelist ด้วยนะฮะ รวมไปถึงใครที่เข้าไปร่วมใน Discord ของเขาครับ ในหน้า announcement ของเขานะ ก็จะมีตัว giveaway bot ตัวนี้ฮะ ก็ไปติ๊กไอตัวสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ร่วมลุ้นรับ giveaway ครับ รางวัลที่ 1 ได้ตัว NFT ของเขานะฮะ รางวัลที่ 2 ที่ 3 ได้เป็นเหรียญ USDC ครับ ตัว beta ที่เขาจะเปิดในวันที่ 25 มีนาคมนี้ครับ จะมีส่วนของ map ใหม่ location ใหม่ครับ ให้คุณสามารถเดินไปสำรวจได้ ไปล่า monster ตัวใหม่ๆได้ครับ รวมไปถึงระบบ Multiplayer ที่จะมาเพิ่มเติมมากขึ้นในระบบ beta ครับ แต่ตัวเกมจะมาจริงๆ ในช่วงกลางปีค่อนไปปลายปีนะ ช่วงนี้ก็เป็นเฟสของการทดลองเกมครับ ใครเจอ bug ก็สามารถไป report ได้ในช่อง Discord ของเขานะฮะ มาพูดกันถึงเจ้า FruttiDino ไดโนเสาร์ผลไม้กันบ้างนะครับ เปิดให้ทำการซื้อเหรียญของเขา Pre-Sale ครั้งที่ 2 วันนี้วันแรกนะครับ แต่ถ้าใครยังสงสัยกับตัวโปรเจกต์ครับ ผมเตือนไว้ก่อนนะ ตัวเหรียญในการ Pre-Sale ครั้งที่ 2 เนี่ย จากที่ผมโพสต์ในหน้าของ Facebook Playalot นะฮะเขาจะมีการล็อกเหรียญ vesting กันค่อนข้างนานนะครับ เริ่มปลดในเดือนกันยายนครับ ก็อีกราวๆ 5-6 เดือนข้างหน้านะ ใครที่จะเข้าไปซื้ออันนี้พิจารณาดีๆก่อนนะครับ เพราะเงินลงทุนของคุณจะอยู่ในระยะยาวครับ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวโปรเจกต์มันดี มี partner ที่ค่อนข้างโอเคอย่าง Neowiz แล้วก็มีการร่วมมือ MOU กับทางค่ายต่างๆ จากทางเกาหลีนะฮะ ก็สามารถเข้าไปลองได้นะครับ วิธีการในการซื้อนะ คุณต้องได้รับ whitelist ก่อนนะฮะ ซึ่งหลากหลายคนได้ whitelist แต่ก็มีคนไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เข้าไปซื้อในหน้าเว็บไซต์ของเขาครับ ผ่านทางตัว fruitydino.com นะฮะ กดที่ Join Pre-Sale ครับ Login ID ของคุณให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ไปเข้าร่วมตัว Pre-Sale ครั้งที่ 2 นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ 29 มีนาคมครับ หลังจากนั้นครับคุณใส่ยอดจำนวนเหรียญ FTT ที่คุณต้องการซื้อครับ ราคา 1 เหรียญ FTT อยู่ที่ 0.55 US ดอลลาร์นะครับ และเขาจะมาเทียบเคียงกับค่าเงินที่คุณจะต้องจ่ายไปนะครับ หลังจากนั้นคุณก็โอนเงินเข้าไปครับ เป็นเหรียญ BNB ใน chain BEP 20 นะฮะ ใน wallet ของตัวระบบเกมนะครับ เขาย้ำเตือนอีกทีนะ อย่าใช้ BEP 2 นะฮะ เมื่อส่งเข้าไปเรียบร้อยครับ ตัวเกมก็จะตัดยอดครับ แล้วก็โชว์ขึ้นมาครับ ว่าคุณซื้อเท่าไหร่ครับ สิ่งที่คุณได้รับกลับมาก็คือกล่องกาชาปองครับ ที่จะไปเปิดสุ่มว่าตัวกล่องภายในกล่องนั้นมีอะไรครับ ซึ่งมีทั้งตัวละครของเขา รวมไปถึงตัวเหรียญ FDT ที่คุณได้รับพิเศษเพิ่มเติมนะฮะ เขามีข้อจำกัดอยู่ด้านล่างเนาะว่าซื้อเหรียญเท่าไหร่ครับ ได้ Lucky Box กี่ใบฮะ 500 FDT ได้1 Lucky Box 1,000 FDT ได้2 Lucky Box นะครับ ใครที่เป็นสายสุ่มกาชาปองก็อย่าลืมเข้าไปซื้อนะ และก็มียอดแสดงให้ดูด้วยนะครับว่าเหลือจำนวนเท่าไหร่แล้วฮะ มาดูกันที่เหรียญ Hubcoin กันบ้างครับ เหรียญที่อยู่ในวงการ e-sport นะครับทำ New High รับข่าวดี PSG e-sport เข้ารอบ Pro League ครับ ซึ่งข่าวนี้ลงในเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจเลยทีเดียวนะครับ ตัวเหรียญ Hubcoin เนี่ยผมเคยทำ AMA ไปแล้วนะ เกี่ยวกับตัวโปรเจกต์นะครับ เดี๋ยวจะสรุปตัวโปรเจกต์มาให้ฟังกันอีกทีหนึ่งครับ แต่แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เขาทำ Hubber นะฮะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเกมเมอร์ สตรีมเมอร์ อินฟลูเอนเซอร์และ e-sport ครับ ใครสนใจสามารถติดตามในเว็บไซต์และก็ Twitter ของเขาได้นะครับ มาดูโปรเจกต์ไทยอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับ Bluca NFT นะครับ หลังจากที่ทำการขายเหรียญแบบ IDO ไปเรียบร้อยครับ ในวันที่ 21-22 ที่ผ่านมาครับ เหรียญจะทำการ list วันที่ 24 มีนาคมนะ หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าใครมาดูวันที่ผมลงคลิปนะฮะ list เวลา 2 ทุ่มบ้านเรานะครับ แต่ใครที่จะได้รับ IDO ครับ สามารถไปรับเหรียญไปเคลมเหรียญได้เวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีครับ ใครที่เล็งตัวเหรียญตัวนี้อยู่ ก็รอ IDO เขาปลดกันก่อนนะ แล้วค่อยทำการช้อนซื้อไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ แต่มันเป็นระยะเวลาแล้วกันในการที่คุณจะต้องเข้าไปซื้อครับ ไม่อยากให้คุณดอยกันนะ ก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ตัวโปรเจกต์ตอนนี้เล่นได้ในโหมดของ Arisia ครับ และมีการอัปเดตตัวระบบเกมคร่าวๆออกมาครับ ในส่วนของ Bluca Card Game ครับ ให้คุณสามารถเอาตัวละครของคุณเนี่ยไปต่อสู้ในเวอร์ชั่นแบบการ์ดเกมได้ครับ และได้รับของรางวัลต่างๆ มาเป็นเหรียญในตัวเกม และก็เศษชิ้นส่วนต่างๆ ไปอัปเกรดตัวละครของคุณก็ได้เหมือนกันครับ Titan Hunter ครับ เกมที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ ปัจจุบันเปิด Testnet เป็น Public Testnet นะ ให้คุณสามารถเข้าไปทดสอบกับตัวเกมได้ครับ เกมคาดว่าจะเปิดสักทีนะ วันที่ 31 มีนาคมนี้ครับ รางวัลเกี่ยวกับ Public Testnet ที่ผมโพสต์ทางหน้า Facebook Playalot มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ล่าสุดมีการอัปเดตใหม่เป็น Lucky นะฮะ 500 Hunter 500 ผู้เล่นครับ ที่ถึงเลเวล 30 ครับ เขาก็ทำการจับฉลากสุ่มออกมาครับ เพื่อแจกของรางวัลครับ รางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัววงล้อให้คุณสามารถเข้าไปสุ่มอีกทีนะ ว่าได้รับอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดของรางวัลเดี๋ยวคงมีการอัปเดตเพิ่มเติมทางหน้า Twitter ของ Titan Hunter อีกทีหนึ่งนะครับ แต่หวังเอาไว้นะครับ 31 มีนาคมเกมน่าจะมาสักทีนะฮะ มาถึงเกมในตำนานอย่าง Crypto Mine ที่มี Reborn กันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดการ staking ตัวฟรีแล้วนะฮะเพื่อรับตัวผลตอบแทนต่างๆครับ และตอนนี้ราคาของเหรียญนี่หลังจากที่ทำการ staking เกิดขึ้นนะ ก็ดีดขึ้นมาครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเยอะจากจุดหลุมกันค่อนข้างเยอะนะ 5-7 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ใครที่จะเข้าไปพิจารณาดูดีๆก่อนนะฮะว่าหมดการ staking จะเกิดการเทหรือเปล่า เพราะตอนนี้ราคาสูงเหลือเกินครับ และปิดท้ายกับเกมญี่ปุ่นครับ Gensho Kenshi Online ครับ ที่เคยลงทั้ง PlayStation และก็ Nintendo Switch มาก่อนครับ เตรียมจะมาในเวอร์ชั่นของ Blockchain ผมเคยทำสรุปเกมนี้ไปแล้วนะฮะ ปัจจุบันครับเขามีกิจกรรม AirDrop Whitelist ครับ ซึ่งจะแจกเป็นเหรียญราวเหรียญรองของตัวเกมนะครับ ซึ่งเหรียญหลักของตัวเกมเนี่ยคือเหรียญ MV นะครับที่อยู่ใน chain ของ Matic เนาะกิจกรรม AirDrop ครั้งนี้ครับไม่มี Invite Code นะฮะคุณสามารถเข้าไปทำได้เนาะแต่ข้อจำกัดครับคุณจะต้องถือเหรียญ MV ของเขาด้วยครับอย่างน้อย 100 เหรียญนะครับปัจจุบันราคาเหรียญ MV ก็ใกล้ๆกับ 1 ดอลเนาะก็ตีสักประมาณ 100 US ดอลลาร์ครับที่คุณจะต้องถือเอาไว้เพื่อลุ้น whitelist ของเขาครับเกมอยู่ใน chain ของ Matic ย้ำกันอีกทีนะฮะและถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครอยากจะได้อุปกรณ์ต่างๆของตัวเกมครับ Tofu NFT มีขายอีกแล้วนะฮะ มีการวางขายกันเกิดขึ้น แต่คุณจะต้องเปลี่ยนข้างบนเป็น chain ของ Polygon ก่อนนะครับ ซึ่งในตลาดตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆครับ มี costume ให้คุณสามารถเข้าไปเลือกซื้ออุปกรณ์สวมใส่ได้ สามารถซื้อได้ทั้งเหรียญของ Matic แล้วก็ WETH เหรียญ Ethereum ใน chain ของ Matic นั่นเองครับ ส่วนที่ราคาแพงที่สุดนะก็คือ Membership Card ครับ เป็นซูชิไนท์ของเขาเนาะ ราคาสูงถึง 1 Ethereum ทีเดียวครับ ก็ราวๆ 100,000 บาทนะฮะก็ใครที่สนใจตัวเกมนี้ ตัวเกมจะมาในช่วงปลายปีนะครับ ก็ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานเนาะ และตอนนี้เขาก็มีการทยอยขายตัว NFT ของเขาออกมาเรื่อยๆครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามข่าวสารก็ได้นะครับ ทั้งทาง Twitter ของเขา กลุ่ม Telegram แล้วก็หน้าเว็บไซต์ของ Gensho Kishi Online ครับ และนี่คือสรุปข้อมูลเกี่ยวกับข่าวสารในวงการเกม NFT ในสัปดาห์นี้ครับ ในสัปดาห์หน้าเรื่องราวจะเป็นอะไรรอติดตามข่าวสารกันอีกทีนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ